เอา ไม่เห็นแขนนะ
หืม
อุ้ย มือใครอ่ะ
ไม่รู้เลยดิ
อย่าพูดเดี๋ยวเขารู้ใคร จบ นะคะทุกคน
เฉลยมือพี่ซันมันจะมีอะไรแรงกว่านี้อีก
แรงมากพี่ฟ้าทำก่อน มันน่าเหมือนใช้ที่สุดเลยนะไอเด่นไอเด่นไอเด่นรู้ไหมทำไมถึงเรียกพี่ฟ้าว่าไอเด่น
มันตัวเล็ก
ไม่ใช่พี่ฟ้ามันมาโกเด้น
พี่ไม่ดีใจหน่อยก็ไม่ได้ คนนี้เป็นทุกอย่างแล้วจริง
ไม่มีอันหนึ่งที่ว่าพี่ฟ้าทำเหมือนมาโกเด้นไอ้น้องนั่นสิ
2 ทุ่มเจอกันทาง TikTok นะครับ
อันนี้นิ้วหนูนะเพราะว่าเล็บยาว
ๆใครตัดปะล่ะ
พี่เต้ย ช่วยไปดูช่วยหันไปดูหน้าพี่เต้ย พี่เต้ยทำหน้าจิ้มโปะจมูกบาน ไม่เขาไว้เล็บยาวเป็น
ไหนชูเดียวก้อยกับนิ้วชี้สิ
เพื่อนหนู นี่
มันไม่คอนไงซีรีส์มันไม่ได้ตัด